สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube เสียบใต้คาน Channel ของผมทุกท่านด้วยกันนะครับวันนี้กลับมาพบกันกับผมกกากประกอบเซียนนะครับวันนี้เราอยู่ด้วยกันประจำวันที่ 5 ธันวาคม 2563 ครับ จัดไปสำหรับทีเด็ดฟุตบอลเต็งเน้นๆ1ตัวประจำวันนี้ครับไปดูฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่ระหว่างนะครับ ไอทรัคแฟร้งเฟิร์ตนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะคู่นี้วันนี้เตะไวสักนิดนึงนะกันนะครับ เราไปดูสถิติของทั้ง2ทีมกันหน่อยแล้วกันนะครับการพบเจอกันมาหลังสุด3นัดนะครับล่าสุดเป็นฝ่ายของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่เอาชนะไปได้4-0นะครับผมแล้วก็เป็นฝ่ายของดอร์ทมุนด์ที่เปิดเรทราคามาต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับแล้วก็ดอร์ทมุนด์สามารถเอาชนะแต้มต่อไปได้อย่างสวยสดงดงาม4-0ยังไม่พอยังเก็บคลีนชีทในบ้านของตัวเองได้ด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วนะครับผมเสมอกันมาทั้ง2แมตช์เลยนะครับเสมอกันมา 2-2 แล้วก็เสมอกันมา 1-1 นะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยเรียกว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยอัปเกรดทีมขึ้นมาได้ดีนะครับผมก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในการซื้อตัวนักเตะเข้ามานะครับทดแทน นักเตะที่ขาดหายไปนะครับ เรามาดูสถิติของเจ้าบ้านอย่างไอทรัคแฟร้งเฟิร์ตสักนิดนึงแล้วกันนะครับ5นัดหลังสุดที่ผ่านมารวมทุกรายการแฟร้งเฟิร์ตยังไม่ชนะใครเลยนะครับเก็บได้แค่4แต้มนะครับแพ้ไป1นะครับผมเป็นการเสมอทั้ง4แต้มนะครับล่าสุดเสมอกับยูเนียนเบอร์ลินมา3-3เสมอกับไลป์ซิก 1-1 นะครับแพ้ให้กับเนิร์นแบก 0-2 เสมอกับสตุ๊ตการ์ท 2-2 แล้วก็เสมอกับเบรเมนนะครับ 1-1 นะครับ ผลงานในบ้านก็กระท่อนกระแท่นอยู่นะครับผมเก็บชัยชนะในบ้านได้แค่นัดเดียวนะครับ เป็นการเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ 2-1 นะครับหลังจากนั้นก็แพ้มา2นัดแล้วก็เสมอ2นะครับล่าสุดเสมอกับไลป์ซิก 1-1 นะครับ แพ้ให้เนิร์นแบกนะครับ 0-2 เสมอเบรเมน 1-1 แล้วก็แพ้ให้กับ ทีมอะไรวะเนี่ยวิสเบอร์เกอร์คิกเกอร์นะครับผม0-3ในเกม ยูฟ่านะครับผมนะ เรามาดูทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างดอร์ทมุนด์กันบ้างแล้วกันนะครับ5นัดหลังสุดรวมทุกรายการที่ผ่านมาดอร์ทมุนด์ก็ยังทำผลงานยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับ เก็บชัยชนะทั้งหมดได้2นัดนะครับแพ้ไป2เสมอ1นะครับล่าสุดเสมอกับลาซิโอมา1-1นะครับแล้วก็เป็นฝ่ายของดอร์ทมุนด์เองที่เปิดเลยราคามาต่อครึ่งลูกนะครับใครที่ไปอยู่ดอร์ทมุนด์ก็ทำให้เสียทรัพย์แน่นอนนะครับ เกมไปเยือนของดอร์ทมุนด์นะครับ5นัดหลังสุดที่ผ่านมาเก็บชัยชนะทั้งหมดได้4นัดนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์1-0นะครับแล้วแพ้ให้กับลาซิโอนะครับ 3-1 นะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ หลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับลาซิโอนะครับผมดอร์ทมูลก็เดินหน้าเก็บชัยชนะรวดมา3นัดเรียกว่าเก็บ9แต้มเต็มนะครับผมแล้วก็เป็นการเอาชนะแต้มต่อได้ทั้ง3นัดรวดเลยนะครับเอาชนะเฮท่าเบอร์ลินมา 5-2 นะครับแล้วก็เอาชนะคลับบรูซนะครับ 3-0 ชนะ อาร์เมเนียบิเลเฟลนะครับ 2-0 นะครับผม แล้วก็ค่ำคืนนี้เนี่ย นักเตะอย่าง เออร์ลิงฮาเลนนะครับตอนนี้เนี่ยเรียกว่า top form สุดๆนะครับอยู่ในช่วงของ master peak เลยทีเดียวนะครับสำหรับนักเตะคนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้เนี่ยน่าจะ นะครับต้องใช้คำว่าน่าจะไม่มีรายชื่อของฮาแลนด์นะครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บตอนนี้รอเช็คความฟิตนะครับรวมไปถึง มาเคล ชิเบเซอร์นะครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บด้วยนะครับวันนี้จะเป็น หน้าที่ของอาซานะครับผมน้องชายของ ฮาซานะครับที่อยู่เรอัลมาดริดนะครับลงล่าตะข่ายกับเจดันซันโชนะครับรวมไปถึงอังเคลวิเซลด้วยแล้วกันนะครับผมที่จะลงล่าตะข่ายสำหรับค่ำคืนนี้สำหรับนักเตะที่รอเช็คอาการก็จะมีเอมเรชาร์นะครับผมรวมไปถึงราฟาเอลเกเรโลนะครับสำหรับ รวมไปถึงแมตต์ฮุมเมลด้วยนะที่ได้รับอาการบาดเจ็บตอนนี้ก็รอเช็คสภาพก่อนว่าจะลงได้ไหมนะครับ สำหรับแฟรงก์เฟิร์ตวันนี้นะครับผมคู่หน้าก็จะมีอังเดรซินวารวมไปถึงบัตดอตที่จะรับหน้าที่ลงล่าตะข่ายสำหรับค่ำคืนนี้แน่นอนนะครับรวมไปถึงรูดี้ด้วยนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ภาษีของดอร์ทมุนด์นะครับในเกมไปเยือนค่อนข้างเหนือชั้นกว่าแน่นอนนะครับนะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับหลายๆสำนักเนี่ยให้ไปอยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับวันนี้เนี่ยโกยังมองข้ามว่าดอร์ทมุนด์นะครับผมต่อแค่ครึ่งลูกวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไปเยือนก็ตามแต่ว่าฟอร์มการไปเยือนเนี่ย เก็บชัยชนะมาเรื่อยนะครับผมล่าสุดเนี่ย3นัดรวดยังไม่แพ้กันเลยนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์นะครับวันนี้โกเลือกฟันธงไปอยู่ที่ดอร์ทมุนด์เลยแล้วกันนะครับผมระดับความมั่นใจเนี่ย10เต็มเอาไป 9.5 สำหรับค่ำคืนนี้ครึ่งลูกเนี่ยหนึ่งลูกนี้ต้องมาแน่นอนนะสำหรับดอร์ทมุนด์นะครับนะแล้วก็ คาดว่าจะบุกไปเก็บ3แต้มได้ในบ้านของแฟรงก์เฟิร์ตแน่นอนนะครับวันนี้ฟันธงไปอยู่ที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อไปครึ่งลูกนะครับผมนะวันนี้โกต้องลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีสำหรับ1ตัวที่ให้ไปแล้วกันนะครับสำหรับลิงก์สมัครโกจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันใครสนใจสมัครรับทีเด็ดก็จัดมาแอดมาแล้วกันนะครับวันนี้โกต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับจนกว่าจะพบกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ